ตะเราดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ ของคนเลือกไพ่ที่1เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมถือว่ามีอะไรที่ ดีมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงให้คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยครับ จิตใจอ่อนโยนนิดนึงแล้วมีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงครับ แล้วจะดีเองนะครับ มาที่ ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่2มากนะครับ เป็นไงบ้างครับ โดยรวมนะครับ โอ้โห ถือว่า work ยิ่งกว่า work แน่นอนนะครับ ขอเพียงให้คุณจิตเข้มแข็งหน่อยครับ มี mindset คนรวยหน่อยภาพลักษณ์ดีครับรับรอง work โคตรมาก work ยิ่ง work แน่นอนพอตัวเหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับ เป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมใช่ไหมครับ โดยรวมถือว่ามีอะไรที่ ดีมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยครับ มั่นคงในเป้าหมายหน่อยเป็นคนมีศีลห้าครับ รับรอง work แน่นอนนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ตีดวงชุดไพ่นะครับ ระหว่างดวงที่1 2 3มีไหนดีสุดนะครับวันนี้ขออนุญาต ตีไปที่ดวงที่2เด่นสุดนะครับ เพราะอาจทำให้เปอร์เซ็นต์ดี มีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเป็นขวาเช่นได้ครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็ รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเจอกันครับผมอาจารย์เจียมกอบสวัสดีครับ